รุ่งโรจน์ควงคู่พิสิทธิ์ฮึดแซงชนะเจ้าภาพไป 3-1 คว้าเหรียญทองอย่างสะใจ ขณะที่วันชัย ผนึกกำลังยุทธจักรตบสะเดาโกงความตาย หลังเจ้าภาพจีน 0-2 เกมพลิกกลับมาชนะ 3-2 ซิวทองที่ 2 ให้กับทัพลูกเด้งไทยในวันนี้ การแข่งขันเทเบิลเทนนิสเอเชียนพาราเกมครั้งที่ 4 ที่สนามโรงยิมเนเซียม ศูนย์กีฬากงซูเมืองหางโจวสาธารณรัฐประชาชนจีน เมื่อ 27 ตุลาคม 66 ประเภทชายคู่คลาส 14 รอบชิงชนะเลิศ รุ่งโรจน์ไทยนิยมเจ้าของเหรียญทองชายเดี่ยวจับคู่กับเสงพิสิทธิ์หวังผลพัฒนาสิริตกเป็นรองเกลีเหลียวกับชาวหยางคู่หูจากจีน ไปในเกมแรกก่อนจะมาเก็บชัยชนะ 3 เกมรวดแซงเอาชนะไป 3-1 เกม 7-11 11-8 11-2 และ 11-7 คว้าเหรียญทองมาครอง หลังจบการแข่งขันรุ่งโรจน์กับพิสิทธิ์กล่าวร่วมกันว่าเกมแรกที่แพ้ตีค่อนข้างยาก เพราะเขาวางแผนกันเรามาดีพอจบเกมแรกโค้ชก็ให้เปลี่ยนมาเล่นลูกสั้น เพราะเราเล่นลูกยาวกับเขาแล้วไม่ได้ผลจึงปรับเปลี่ยนกันทำให้เกมดูดีขึ้น นอกจากนี้รุ่งโรจน์กับพิสิทธิ์ยังกล่าวทั้งน้ำตาว่าเหรียญทองนี้อยากมอบให้ผู้อยู่เบื้องหลังทุกคนทั้งสมาคม โค้ชทีมงานและครอบครัวที่สำคัญเลยก็คือคุณจุตินันท์ ภิรมย์ภักดีเจ้านายของพวกเราถ้าท่านยังอยู่คงมาเชียร์เราที่สนาม ซึ่งเป็นเวลาปีกว่าแล้วที่ท่านจากไป แต่ท่านก็ยังอยู่ในใจพวกเราเสมอเหรียญนี้เราทำเต็มที่เพื่อท่าน ประเภทชายคู่คลาส 8 รอบชิงชนะเลิศวันชัยชัยวุฒินักเทเบิลเทนนิสทีมชาติไทย ดีกรีมือวางอันดับหนึ่งของโลก และเจ้าของเหรียญทองประเภทชายเดี่ยวคลาส 4 จับคู่กับยุทธจักรกลิ่นบานชื่นเจ้าของเหรียญเงินประเภทชายเดี่ยวคลาส 3 พลิกจากตามหลังหนิงหนิงชาวกับพานเฟงเฟงจากจีน เจ้าภาพ 0-2 เกมแต่ก็ฮึดพลิกกลับมาเอาชนะ 3 เกมรวดจบเกมวันชัยกับยุทธจักรเอาชนะไปได้ 3-2 เกม 10-12 8-11 14-12 11-9 11-6 ผงาดคว้าเหรียญทองไปอย่างสะใจ ประเภทชายคู่คลาส 4 รอบชิงชนะเลิศธีรายุเชื้อวงศ์เจ้าของเหรียญทองแดงประเภทชายเดี่ยวคลาส 2 ผนึกกำลังกับณัฐวุฒิ ทินาเทศแต่ต้านความแข็งแกร่งของยังแดจูและยองจินจางจากเกาหลีใต้ไม่ไหวพ่าย 0-3 เกม 3-11 4-11 8-11 ได้เหรียญเงินปลอบใจ